สวัสดีครับ วันนี้มาคุยประเด็นเรื่องแดงเดือดในเมืองไทยแล้วกันนะครับ ที่พี่วินิตเขาเป็นคนจัด แล้วก็ ต้องปรบมือให้เลยว่า การที่แดงเดือดเกิดขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ย มันเป็นงานที่ยากมาก เป็นงานช้าง เป็นงานยาก เป็นงานที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เมื่อมองจากอดีตที่ผ่านมานะครับ ช่วงประมาณปี สองพันสิบสาม นะครับ ประมาณ เก้า ปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่เบียร์สิงห์เขาครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับ พอดีผมก็ได้เข้าไปอยู่ใน งานนั้นอยู่ ส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ่อ สิงห์เขาพยายามจะจัดเชลซีเตะกับแมนยูเป็นการครบรอบ แปดสิบ ปีของสิงห์ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมาก แล้วสิงห์เองก็เป็น เอ่อ สปอนเซอร์ของสองสโมสร มันจะดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ เขาก็มีการเดินเรื่องคุยไปมาอยู่นานพอสมควร สุดท้ายแล้วทั้งสองสโมสรไม่ต้องการจะเตะในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ ช่วง เก้า ปีที่แล้วเนี่ย การจะเอาทีมพวกนี้มาเตะกันนอกประเทศในรูปแบบของ Friendly Match นะครับ แมตช์กระชับมิตรเนี่ย ยังไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าบางประเทศจะทำได้แล้ว แต่ในเมืองไทยก็ยังไม่เกิดขึ้น ทั้งการที่พี่วินิตหรือว่าคนที่จัดงานแดงเดือดเนี่ยจัดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าดีใจนะครับ แต่ว่าจะดูไม่ดูนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าค่าตั๋วก็ไม่ใช่ถูกๆ มีคนถามว่าน่าดูไหม ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะครับ ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือว่า ก็น่าดู โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยจะมีโอกาสได้เดินทางประเทศอังกฤษเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมาก นะครับ หรือคนที่คิดที่ไม่คิดว่าจะไปดูบอลที่เมืองนอก แมตช์นี้เป็นโอกาสแหละ แม้ว่าในความจริงจังอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี มากมายอะไรนะครับ เพราะมันคือเกมกระชับมิตรนั่นเอง แม้ว่าจะเป็นแมตช์ของคู่แข่งที่ไม่ถูกกันนั่นแหละ แต่การเตะแบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มน่ะ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่สามารถจะไปถึงระดับที่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ที่เราเห็นในในประเทศอังกฤษอยู่แล้วแบบ ทีนี้น่าดูไหมน่าดูอยู่แล้ว แต่ตั๋วก็ราคา ห้าพัน ไปอย่างต่ำจนถึง สองหมื่นห้าพัน ก็ก็แล้วแต่นะครับ ตั๋วก็ออกมาแล้วนะครับ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ผมไม่ทราบว่าตั๋วแพงๆมี โปรโมชั่นไหมว่าเอ่อจะได้ไป meet and greet นักเตะ อันนี้อันนี้ไม่ทราบอะไรเลย แต่ตรงนี้มาอธิบายก่อนว่า ถ้าคุณมีโอกาสที่จะดู ได้มีกำลังก็ดูเถอะ แมตช์อย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น บ่อยๆ ไม่ว่าในประเทศไหนๆ เพียงแต่ว่าข้อที่ให้ให้ระวังนิดนึงก็คือว่า ถ้าคุณไปดูแดงเดือด ที่มังคลาเนี่ย คุณต้องคิดอย่างนี้ครับว่า คุณต้องคิดว่าคุณไปดูแมตช์คุณไปดูความเป็นเกม คุณไปดูความเป็น สโมสรที่ยิ่งใหญ่สอง สองทีมที่ ดังที่สุดในโลกแค่นี้พอ คุณไม่ต้องคิดว่า โดจะมาไหมซาร่าจะมาไหม มาเน่จะมาหรือเปล่าเพราะเผลอๆสามคนนี้ก็ไม่มานะครับ จะเห็นว่าในการโปรโมทแมตช์ก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้เองเนี่ยนะครับจนถึงกลางเดือนกุมภาเนี่ย ก็ไม่มีการระบุเลยว่าซาร่าโรนัลโดมาเน่นั้นมาแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มผู้จัดเขาก็ไม่บอกหรอกครับเพราะว่า สโมสรก็ยังไม่รู้เลยว่าสามคนนี้จะอยู่ต่อหรือเปล่าเอาพูดตรงๆยิ่งซาร่าเขาเรียกสี่แสนปอนด์ต่อวีค เกิดจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สโมสรลิเวอร์พูลจะให้ เขาเองก็อายุบวกลบสามสิบจะสามสิบเอ็ดแล้วด้วยซ้ำ มาเน่ก็มีข่าวว่าย้ายแน่ๆนะครับจะไปเล่นที่สเปน ยิ่ง สโมสรลิเวอร์พูลซื้อดิอาซมาแล้วก็เล่นได้ดีพอสมควรก็เหมือนจะมีตัวแทนแล้ว นะครับ แต่ว่าตำแหน่งตำแหน่งฟุตบอลมันไม่จำเป็นต้องตายตัวหรอกทุกวันนี้เขาก็เล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งอยู่แล้ว ถ้าจะไปดูแดงเดือดที่มังคลาก็เตรียมตัวซื้อบัตรหาทางซื้อบัตรให้ได้เพราะเขาจำกัดหนึ่งคนห้ามเกินสี่ที่ และแน่นอนว่าบัตร ห้าพัน ก็น่าจะหมดก่อนใครเพื่อน แต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าคุณจะไปดูแมตช์แดงเดือดมังคลาคุณต้องบอกตัวเองก่อนว่าฉันจะไม่ฝังใจฉันจะไม่ เอ่อเอ่อบังคับว่าฉันจะได้เห็นโดซาร่ามาเน่ เพราะสามคนนี้ผมคิดว่ามาไม่ครบ โดยส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะมาไม่ครบ และทางผู้จัดเองก็ให้เกียรติ แฟนๆด้วยเพราะเขาเองก็ไม่ได้ออกข่าวแบบนี้ว่ามาแน่ๆมาชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้พูดประโยคนี้ ต่อให้ใบโฆษณาจะขึ้นรูปซาร่ากับโรนัลโดเป็นจุดขาย แต่คำที่เขาใช้ก็ใช้คำว่าชุดใหญ่มา ชุดใหญ่ก็อาจจะไม่มีสองคนนี้เพราะนั้นเนี่ยแดงเดือดที่มังคลาสิบสองกรกฎาคมมันจะเป็นภาพแถวๆนี้แหละครับ ไปดูเถอะครับไปดูในแง่ของเกมของแมตช์ นะครับ ข้อยากมีอย่างเดียวคือคุณจะหาตั๋วได้ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่ว่าบัตรจะแพงแค่ไหนก็ตาม สี่หมื่นเก้าพัน ใบเนี่ย คนไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านบวกลบ แค่นี้ก็ยากแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ดูที่มังคลาก็ตามทอล์คกะเกี๊ยงนะครับเพราะว่าจะไปดูแดงเดือด ที่แอนฟิลด์เดือนมีนาคม นะครับแล้วก็ คงจะรายงานมาทาง YouTube เนี่ยทุกวันวันละเยอะๆด้วยเพราะว่าไปหลายสนามอยู่นะครับ เอาล่ะครับสวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับ